สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มาพ้อกันอีกค่ะมื้อนี้ได้กิน แกงสายบัวค่ะ บ่ได้กินโดนแล้วบ่ได้กินนำเพิ่นจักเทื่อ แนวว่าคนไกลบ้านเนาะ <laughs> แกงสายบัวใส่ปลาดุกเด้อค่ะนี่ ปลาดุกโตเป็น โตเป็นตอนเป็นโตนี่แหละค่ะ แต่ว่าอั่นบ่ได้กินกับข้าวเหนียวดอกค่ะพี่น้องกินกับข้าวสวยข้าวหุงเรานี่ล่ะ บ่มีข้าวเหนียวบ่ได้นึ่งข้าวเหนียวบ่ได้ไปซื้อเพิ่น นี่ค่ะ มาค่ะ แนวกินบ้านเราแซ่บแซ่บ กินแล้วคิดฮอดบ้าน <laughs> สายบัวค่ะ แต่ว่ามันก็สิบ่ค่อยสดคือมาแต่บ้านเราใหม่ใหม่ดอก อื้อ ก็แซ่บคือเก่า <laughs> ว่าแต่แนวเรามักเนาะ มักไผมักมันคือว่าล่ะค่ะ บางคนเพิ่นก็บ่มักกิน ร้อนร้อน กินคำใหญ่บ่ได้มันร้อนพี่น้องค่ะ สายบัวนี่ร้อน ร้อนโดนแกงแบบบ้านบ้านเราค่ะ แกงแบบโบราณแบบบ้านบ้านที่พ่อแม่เพิ่นแกงให้กิน บ่ได้ใส่กะทิบ่ใส่หยังค่ะ ใส่ปลาร้า อยากกินแบบแนวกินแบบบ้านบ้านเรา แซ่บ ปลาดุกก็เป็นปลาดุกแบบปลาดุกเลี้ยงเหรอคะ บ่แม่นปลาดุกนา ก็แซ่บคือเก่าล่ะค่ะ <laughs> อุตส่าห์ผู้เพิ่น อยู่บ้านเนาะ ปลาหลายหลายเนาะค่ะ ปีนี้เห็นเพิ่นเอาแต่ละคน เป็นตาม่วนนำเพิ่น เสียวจาน เอาถ้วยมาใส่ข้าว ปลาอยู่ข้างล่าง กินสายบัวค่ะ <laughs> อยากกินสายบัวปลาแบบหลายอยู่ค่ะสองโตนะคะพี่น้องค่ะ ผักอันผักแมงลักก็หาบ่ได้ <laughs> ได้ใส่ใบเอ่อ ผักอันกะเพราใหญ่นะคะผักยี่หร่าบ่คะ อืม ก็หอม อืม มีลูกโดดขึ้นมา <laughs> อืม ลูกโดดเม็ดน้อยๆนึงได้ผลเลย แสบคอยาวเลยพี่น้องค่ะ มันร้อน อืมสายบัวนี่มันร้อนเนาะ กินไวบ่ได้ ปลาคำนี้ตอนนี้ กลาง ปลาก็บ่ค่อยสุก อืม ร้อน ร้อนน้ำแกงพี่น้องค่ะ น้ำแกงเจอกับบักพริก ขี้หนูแต่ว่าอย่างเผ็ด <laughs> ร้อน อืมปลา อยู่ของน้ำมันร้อนพี่น้องค่ะ ถือบักพริกไปหน่วยหนึ่ง แนวกินบ้านๆเฮาค่ะพี่น้อง แกงสายบัวใส่ปลาดุก แบบแกงแบบโบราณ ใส่น้ำปลาร้าค่ะน้ำมะขามนะคะ กับข้าวสวยถ้วยหนึ่งค่ะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอฝากพี่น้องส่ำนี้ล่ะค่ะ มันร้อน ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ค่ะ ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะ